อ้วนอ้วนเร็วอย่าให้แม่เสีย อย่าให้แม่เสียหมาอ้วน
แม่จะเสียหน้าเร็วๆให้
ขอมือ ขอมือให้แล้วให้แล้ว
เหรอ
เอออ้วนนี่ <laughs> ไปไหนมานุชไปไหนมา ขึ้นรถนุชก่อน ไม่ใช่
ว่ากลับบ้าน
ไม่ใช่
ไว้ หาที่ฉี่
จะไม่ ไปไหนมาจดไปไหนมา กอดเราหน่อยเราคิดถึงเราอ้วนเหมือนกันเอาแล้วเรียบร้อยฉี่เรียบร้อยแล้ว เย็นนี้มีอะไรกินนะขอกินหน่อยนะ ทำไก่ทอดให้กินหน่อยนะ
มาทุกคนกลับบ้านช้าก็จะคิดถึงคิดถึงหน่อยวันนี้ไม่เห็นหน้าใครสักคนเลยเนี่ยกลับช้ากันหมดเลย
ครับครับ
อยากสวบขา เห็นแล้วมันเคี้ยวอยากจะฉี่ทับรอย
น้าไปไหนมา
น้องไปฉี่ทับรอยนะแล้วแหละ
คิดถึงน้ามากเลย
ไม่น่ารักกันเลยดูสิ โอ้รัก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 
ว่าใคร
ไอ้รักรักแหละรักแหละใครบอกว่าไม่รักรักแหละรักหลานแหละรักขามเนี่ย
<laughs> ว่าใครเมื่อกี้ว่าใคร
ขอมือ ให้มือ ขอมือให้มือไม่ให้ไม่รัก เรารักรัก
ไปไหนมาเนี่ยทั้งวี่ทั้งวันเลย
ได้ท่าเดียวกับน้องจูเมื่อกี้
ไม่ ให้เกาดีๆ
อ่ะเลิก ไม่พอ
ขัดใจ <laughs> เลิกก็ขัดใจเลย
เก่าเก่า
เกาดีๆเลยเกาดีๆเลย
อ่ะพอละพอละเลิกละ โอ้โห
เอาไหม
เก่าเก่าเก่า
เกาดีๆด้วย อย่าให้ขัดใจ
ไปดีกว่า
<laughs> เอาไหมเอาดีๆ
อะไรนี่คือตัวอะไรอ๋อ
เอา
โอเคโอเคโอเค ไม่ละไม่ละสวบกันดีกว่า
จูมอ่ะน้ากำลังเกาดีๆเลยเกาไหม
โอ๊ยไป
เอาไหม
ไม่ได้ลูกของแม่ของแม่ของแม่
อ่ะ
กระเป๋าแม่ไม่ได้กระเป๋าแม่
เอาไหม ตูมอย่ามาใกล้นะ อย่ามาใกล้นะคนสวยนะ
นะจุกใจ ให้แม่ไปดิ
ตีกันตีกัน
จริง จริง
สู้สู้
ใครจะชนะ
สู้นะ ยิ้มหวานสู้เลยนะ
กอดกันต่อคราวนี้
แอะตูม
แล้วก็ดีกันซะ
ดีกันจ้า
แม่อยู่นี่
ดีกันดีกัน
รักไหมอ่ะ รักไหมอ่ะ รักกันรักทั้งคู่เลย
งาน
แน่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 
ขโมย
ต้องรีบนะคะต้องรีบ <laughs> เมื่อกี้เกิดการ
ขโมยอะไร
ชุลมุน
นั่งลง สั่งได้หน่อยนั่งลงสั่งได้ นะนั่งลงนั่งลงสั่งได้สั่งได้นั่งลง
ไม่ให้ชัง ไม่ให้ชัง
สั่งได้สิ
นี่
นั่งลงขอมือขอมือสั่งได้แล้วเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ ขอมือ อ้วนอ้วนอ้วนเร็วเดี๋ยวให้แม่เสีย เดี๋ยวให้แม่เสียหมาอ้วน
แม่จะเสียหน้าเร็วๆให้
ขอมือ ขอมือให้แล้วให้แล้ว
อย่า
เอออ้วนนี่ ให้แม่เสียหมาสิ เข้าใจไหม เอาพี่ขามาเร็วเอาพี่ขามา พี่ขามาขอมือกันก่อน รักนะ
แม่คิดว่าแม่จะมีของกิน เฝ้ารอ เฝ้ารอคิดว่าแม่จะมีของกิน
แม่มีของกินมาให้กินเร็วๆยาถ่ายพยาธิ
<laughs> ขนมไงขนมไง
ขนมขนมขนม
ขนมไงขนมไง
วางก่อนวางก่อน เอาอันไหน
ขนมไงอ้าวใครจะกินก่อนขนม
จุกจุก
ขนมแชนอร่อย
น้องขามานี่ ตัวมานี่ รู้ได้ยังไงว่าจะมีนม ใครกินก่อน ตูมกินก่อน <laughs> อย่าคายนะอย่าคายนะ คายนี่มีเครื่องนะแพงนะกินอยู่นี่เลย <laughs> นั่งลงน้องขามนี่ชอบแบบว่า รักไก่ตลอดนะ ยาถ่ายพยาธินะคะ รอบนี้ดีลูกลูกรอบนี้เคี้ยว เคี้ยวกินเองนะจ๊ะไม่ต้องแบบยัดเยียดนะจ๊ะ
มา แม่เคืองแม่บอกไว้แม่สั่งการไว้แต่จุมนั้นไม่ทันเลยดูไม่ทันเลย
เออ ไม่ทันเลย
ดูไม่ทันเลยว่ามันหายไปไหนเนี่ย อ่ะโอเคนะฮะยาถ่ายพยาธิก็กินได้นะ นี่แหละของฝากกับการกลับบ้านของแม่
มีอีกไหมตูมบอกว่ามีอีกไหม ขออีกเม็ดได้ไหม ไหน หมดแล้ว
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์
มันเหมือนขนมไงกลิ่นเหมือนขนมเลยอ่ะตูมชอบนะเนี่ย
กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะขามมะตูมด้วยนะ
กินอีกก็ได้นะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
จุบโอเค
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมะขามมะต
โอเคจุบโอูเค
ม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายฮะ